จะเบ่งถ่ายรูป จะเบ่งถ่ายรูป
โทอืม
ถ่ายวิดีโอแล้วล่ะ
สิบสามแล้วเดิด
เออเออสิบหก
ไอ้สิบสามแล้ว
โดนสีบัวขาวสิบสามนั่นเอิร์ดลงบัวขาวสิบสามไทยสิบสามวะ
อีกฟิง
เอิร์ดต้องเห็นสิบสามในแบบนี้เลยเอิร์ดสิไปหาสิบสามก่อน
สิบสามแบบไอ้แบบแบบไอ้ยูอันตีอันดับที่สิบ
เออจ้ะ
อู้ยังเนี่ยกูกูยังไม่ได้ใส่เบิ้งหนังอะ
แพ้ขายไอเฟมแพ้ขาย
บอกคอนถอ
ได้เออเร็วสิบหกแล้วบางคนหัวอยู่ใส่มาแม่
คอนถอ
เออเร็วสิบหกบางคนหัวสมองเอิดอืมมาแม่เอาเอาที่เกียจเลยใครมาแซงเลย
ข่าสปอบอกเลยคอนถอยใช่ไหม
คอนถอของไอ้แบบนี้เต็มเลยอาจจะเรียกสิบสี่แล้ว
คอนถอยยังไง
ย่านย่านย่าน
เฮ้ยเอิร์ธ
คนหัวแตกโดนเร็วสิบเจ็ดค่ะ
เฮ้ย ใครน่ะ?